ครับวันนี้เดชามีโอกาสได้มาชมบ้านสวยๆเลยจากนำเสนอพวกเพื่อนๆทุกคนนะครับ บ้านสวยๆบ้านทรงไทยประยุกต์บ้านสวนนะครับ บนพื้นที่ หก ไร่อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราติดถนนบางคล้าอำเภอพนมสารคามนะครับ สวยมาก พื้นที่บ้าน ประกอบไปด้วยตัวบ้านสามหลัง และก็สวนปลูกต้นไม้สวยงามขุดบ่อเลี้ยงปลา เอาไว้ ชมนะครับ ปลาสวยๆงามๆเลยครับ บ้านทรงไทยตรงนี้เหมาะมากกับการที่อยู่หลังเกษียณนะครับ หน้ากว้างของบ้านที่ดินแปลงนี้ หก ไร่ หน้ากว้างติดถนน หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ บ้านทรงไทยประยุกต์หลังสวยๆแบบนี้เลย ว้าวไหมครับทุกคน มีโอกาสดี อยากจะพาให้ ทุกคนมาชมบ้านหลังนี้กันครับ บ้านสวยๆบ้านทรงไทยประยุกต์นะครับ ปลูกต้นไม้ ล้อมรอบนะครับ สวยงามมีผลหมากรากไม้ให้กินตลอดทั้งปี เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา มีมุกบันไดขึ้นหน้าบ้านและหลังบ้านนะครับ มุกบันไดสวยๆอย่างนี้เลย นี่นะครับ ด้านหลังสวยๆอย่างนี้เอาไว้ชมทิวทัศน์ ห้องโถงครับ มาดูห้องโถงด้านล่าง ห้องรับแขก โอ้โห กว้างขวางมากๆครับ จุได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ แล้วก็จะมีออฟฟิศนี่ครับบอร์ด มีศาลาพักชมริมน้ำด้วยนะครับ ทั้งหมด หก ไร่เจ้าของเขาขายแค่ สิบสอง ล้านบาทเองครับ